เดินไป ดีๆ ไม่เอา ช้าๆ เดินดีๆ
ต้องร้องเพลงนี่เลยเพชร เออ ชีวิตฉันมีแต่
หมาพาไปจะเดินหนใดมีหมานำ ชีวิตฉันมีแต่หมานำ ฉันเดินก้าวตามตามหมาเดิน ชีวิตของฉันช่างเพลิดเพลิน ฉันเดินตามหมานำทาง คนเราเลือกเกิดไม่ได้ดอก บางคนก็ออกมาล่างพิการ สมบัติติดตัวคือสังขารทนทรมานกันต่อไปนะ ฉันนี่เกิดมาตาบอด ตาบอดมองไม่เห็น สร้างสัมผัสอันจำเป็นอยู่เหนือกฎเกณฑ์คนธรรมดาชีวิตมีแต่หมาพาไปจะเดินหนใดมีหมานำ <laughs>